ถ้าเราทำอานาปานุสติก็มีปัญหาอยู่ตอนที่ลมมันละเอียด แต่เราต้องกลับมาจับพุทโธ ตอนพุทโธมันละเอียดก็เหมือนกัน มันจะตกใจ ตอนลมมันหยาบก็ไม่เป็นไร ตอนลมมันละเอียด ลมมันกลางๆก็ไม่เป็นไร ตอนลมมันละเอียด พอช่วงลมมันละเอียดแล้วบัดนี้มันจะขาด ไม่มีลม มันละเอียดลงไปจนกระทั่งว่ามันไม่มีลม แค่นั้นเอง ถ้าเรามีสติทันมันก็ เรานอนหลับ เห็นไหม เรานอนหลับมันมีลมไหม เวลาเรานอนหลับ เรารู้สึกว่ามีลมอยู่ไหม มันยังไม่ตาย เราจะต้องไปกลัวตายทำไม ฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวตาย อันนี้เรานั่งอยู่ มันจะตายได้ยังไง ถ้าเรามีสติทันมัน ต้องเราตั้งสติไว้ให้เด่น เด่น เด่นไว้ตลอดเวลา ถ้าเราตั้งสติไว้ให้เด่น เด่นไว้ตลอดเวลา ลมมันจะหยาบก็ตาม กลางก็ตาม ละเอียดก็ตาม ไม่มีลมก็ตาม เราก็รู้อยู่ พอเรารู้อยู่อย่างนั้น เราก็กำหนดความรู้นั้นไว้ จิตมันจะสงบเป็นคณิกะสมาธิ หรือเป็นอุปจารสมาธิ หรือเป็นอัปปนาสมาธิ คณิกะสมาธิก็คือ วางคำบริกรรมได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง ชั่วขณะจิตหนึ่งก็คือนับกำมือเข้ามานับนิ้วชี้เหยียดออกไปกำเข้าเหยียดออกสิบครั้ง นั่นชั่วขณะจิตหนึ่ง ถ้าจิตมันวางคำบริกรรมได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง หรือวางคำบริกรรมได้นานขึ้น จนเกิดอุคหานิมิตหรือปฏิภาคนิมิต อุคหานิมิตก็คือรูปภาพต่างๆที่เราเคยพบเคยเห็นมาแต่ปางก่อน ส่วนปฏิภาคนิมิตก็คือเห็น ร่างกายของเราในฝ่ายเกิดหรือฝ่ายดับ ถ้าฝ่ายเกิดก็ลองไปย้อนกลับไปดูที่ตอนที่อยู่ในครรภ์มารดา มีความสุขความทุกข์แค่ไหน มาจนถึงปัจจุบันเราก็จะไปในอนาคต คือชราคำค่าชำรุดทรุดโทรม แตกสลายในที่สุด อะไรมันแตกสลายร่างกายมันเป็นธรรมชาติมันเป็นสมบัติของโลก มันไม่ได้เป็นของเรานะร่างกายร่างกายมันเป็นสมบัติของโลก ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันกลับไปสู่สภาพเดิมของมันตอนนั้น ใจของเราที่ได้ศึกษาอบรมความรู้ที่มีอยู่ที่ใจ ขึ้นอยู่กับการชำระของเราละบัดนี้ มันจะไปหาภพน้อยภพใหญ่ต่อไป ถ้าเราชำระมันมาดีมันก็ไปนิพพาน ข้ามวัฏฏะไปเลย ถ้าเราชำระมันไม่ดี มันไปอยู่ในความอิจฉาริษยาไปอยู่ในความน้อยเนื้อต่ำใจ ไปอยู่ในทุกข์ ไปอยู่ในความไม่พอใจ มันก็ไปอบายภูมิ เรายินดีในความเป็นอบายภูมินะเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานนั่น เราไม่ยินดีเราก็ข้ามมันไป พอเราข้ามมันไปแล้วบัดนี้เราก็กำหนดความรู้นั้นไว้ แล้วก็วางจิตลงไปวางความรู้ไอ้นั้น วางนิมิตอันนั้นลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ มันก็จะเหมือนกันกับเรายืนอยู่ประตู คนเข้าคนออกเราก็เห็นแต่เราไม่ได้ตามคนไปคนมา ไม่มีคนไปคนมาเราก็รู้อยู่ อันนั้นเขาเรียกอัปปนาสมาธิ อยู่ในอัปปนาสมาธินั้นชั่วระยะหนึ่ง มันตามที่เรากำหนดไว้มันต้องมีขบวนการ ขบวนการก่อนที่เราจะทำสมาธิภาวนา เตรียมตัวไว้ว่าเมื่อจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ แล้วเราก็ถอยกลับมาหา อุปจารสมาธิแล้วมาหาบริกรรมชวนะ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนี้ พิจารณาไปจนกว่ามันจะไม่ มันอิ่มในการพิจารณาร่างกาย ดูร่างกายลงไปจนเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เราก็กลับมาหาคำบริกรรม อัดคำบริกรรมเข้าไปให้ทีทีทีเข้าไปมั่นคง ไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ต่างๆแล้วก็วางคำบริกรรมลงไปเป็นอัปปนาสมาธิอีก แล้วก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนั้น มาพิจารณาร่างกายจนกว่ามันจะเป็นจุลและวิจุล เพียงแต่นึกถึงร่างกายมันจะติดป้ายให้เราดูเลย เราจะพิจารณาเป็นอาการต่างๆเราจะพิจารณาเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟมันก็จะติดป้ายให้เราดู ส่วนไหนแข็งๆในร่างกายก็จะเป็นดินส่วนเหลวๆก็เป็นน้ำ ความอบอุ่นในร่างกายเป็นไฟลม ดินน้ำลมไฟความเหลวๆในร่างกายเป็นน้ำ ช่องว่างในร่างกายเป็นลมความอบอุ่นในร่างกายเป็นไฟ แต่ละอย่างมันจะทำหน้าที่ของมันลมก็ทำหน้าที่ของลม ดินก็ทำหน้าที่ของดิน น้ำก็ทำหน้าที่ของน้ำลมก็ทำหน้าที่ของลมไฟก็ทำหน้าที่ของไฟ ไฟมีหน้าที่ เผาอาหารให้ย่อย เผาร่างกายให้ ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา กับการเสียดสี การเสียดสีนั้นกลายเป็นไฟขึ้นมา การเสียดสีในร่างกาย ร่างกายมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลา ไม่มีหยุดพัก หัวใจมันจะเต้นอยู่ตลอดเวลา มันจะสูบฉีดเลือดอยู่ตลอดเวลา ปอดก็ทำหน้าที่ของการ ฟอกเลือดก็ทำอยู่ตลอด หายใจเข้าหายใจออกแต่ละอย่างเป็นเครื่องอัตโนมัติที่ดีที่สุดของโลก เรานอนหลับมันก็ทำงานของมัน ลมหายใจเข้าหายใจออกมันก็ทำงานของมันโดยธรรมชาติของมัน ฉะนั้นร่างกายอันนี้เป็นของวิเศษที่สุด สมบัติชิ้นนี้เป็นชิ้นที่วิเศษที่สุดของโลก มันจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากร่างกายหรือเกิดจากจิตใจ มันแยกออกมาได้ ถ้าเราบำรุงใจของเราให้ดีแล้วบัดนี้ร่างกายนั้นมันก็ค่อยเป็นไปตามธรรมชาติของมัน มันจะเยียวยาของมันเองร่างกาย เยียวยาด้วย สมาธิภาวนาหรือเยียวยาด้วยธรรมโอสถ ร่างกาย มันค่อยเยียวยาของมันไป จนกว่าจะหมดอายุไขจนกว่าจะหมดกรรม หรือหมดทั้งกรรมหมดทั้งอายุไขหรืออุปฆาต ด้วยโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันทันด่วน อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาก็คือแตกดับเป็นเรื่องธรรมดา เราต้องมาศึกษาทำความเข้าใจกับเรื่องความเป็นธรรมดา ของร่างกาย ถ้าหากเรามาทำความเข้าใจกับความเป็นธรรมดานี้แล้วเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ อะไรจะเกิดก็เป็นเรื่องธรรมดาทั้งหมด เวทนาเกิดก็เป็นเรื่องธรรมดาของเวทนา เพราะเรามีรูปอันนี้แล้วมันต้องมีเวทนา มีสัญญามีสังขารมีวิญญาณ เพราะเรามีรูป รูปเราได้มาจากพ่อแม่แบ่งปันมาให้นั่น สมบัติอันเลิศที่สุด ที่เราได้มาจากพ่อจากแม่คือร่างกาย ฉะนั้นเราก็ตั้งใจทำงานของเรา เพื่อจะยกตัวให้ข้ามไปจากวัฏฏะ พิจารณาไปจนกว่ามันจะ ไม่มีอะไรจะพิจารณา แนวทางการปฏิบัติมันมีอยู่ สามแนวทาง ที่อธิบายไปแล้วเรียกว่า สมถกรรมฐาน คือการทำจิตให้สงบ แล้วมีแนวทางอีกแนวหนึ่งก็ฌานคือการเพ่ง แล้วอีกแนวหนึ่งก็คือวิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่ง เรียกว่า มีปฐมฌาน ดุติยฌาน ตติยฌาน ปัญจมฌาน เพ่งอะไร เพ่งในวิตก เพ่งในวิจาร เพ่งในปีติ เพ่งในความสุข เพ่งในความเป็นหนึ่งของจิต อันนี้เป็นแนวทางของฌาน ปฐมฌานมีองค์ห้า มีวิตกวิจารปิติสุขเอกตา วิตกเป็นยังไง ก็คือถามดูอันนี้คืออะไร เราเพ่งอันนี้ดูแล้วว่ามันอันนี้คืออะไร อันนี้เรารู้อันนี้คือกระดาษ กระดาษนี้เอามาใช้ประโยชน์อะไร เราก็รู้ไปทั้งหมด อันนี้เรียกว่าวิตก พอเรารู้อันนั้นก็เรียกว่าวิจาร พอมีวิจารแล้วก็มีปิติ ปิติคือความเอิบอิ่มของจิต ความเอิบอิ่มของจิต ปิติมีลักษณะของห้าอย่าง เมื่อเกิดความเอิบอิ่มของจิตขึ้นมาแล้วก็จะมี ร่างกายสะท้าน น้ำตาไหลร้องไห้ อิ่มอกอิ่มใจ ร่างกายสะท้านหวั่นไหวไปทั้งหมด ที่ว่าหวั่นไหว สามแดนโลกธาตุ ความปิติ ส่วนมากก็จะเกิดน้ำตาไหลร้องไห้ ร้องไห้ไม่มีสาเหตุ เกิดจากอะไร เกิดจากเราเพ่ง ในวิตกหรือวิจาร พอเรารู้ อย่างเราดูเรื่องความเป็นอยู่ของสัตว์โลก อยู่ด้วยความทนทุกข์ทรมานที่สุด สัตว์โลกที่ว่าอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่อยู่ด้วยความสะดวกสบายอะไรนะ ไม่มีความสะดวกสบายอะไรเลย ในความเป็นอยู่สัตว์โลก ทนอยู่ไปแค่นั้น สักระยะหนึ่งแล้วก็หมดไป ยังไม่ได้ทำคุณงามความดี ยังไม่ได้ทำอะไรให้ตัวเองพอที่จะข้ามวัฏฏะได้ยังไม่พอเลย ตายไปเสียก่อนนั่น ฉะนั้นถึงว่า เมื่อเรารู้ จากที่ว่าเราวิจารณ์ เรามองดูอะไรก็ตาม มันเห็นมันเป็นทุกข์ไปหมด ความเป็นอยู่ของสัตว์โลกไม่ได้อยู่ด้วยความสุขความสบาย อยู่ด้วยความถูกบีบคั้นของกิเลส คือความโลภความโกรธความหลง มันบีบคั้นจิตใจ ให้ระส่ำระสายไปตลอดเวลา กิเลสมันไม่เคยปล่อยวางเลยสัตว์โลก ทำมาหากินทำอะไรต่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างดิ้นรนอยู่ตลอดวันตลอดคืน กลางค่ำไม่ได้ยืนกลางคืนไม่ได้นั่ง เพราะกิเลสมันพาทำ เพราะถูกบีบคั้น ฉะนั้นพอเราวิตกแล้วเกิดวิจารณ์ขึ้นมาเรารู้ว่าความเป็นอยู่ของสัตว์โลก อยู่ด้วยความแร้นแค้น อยู่ด้วยความอดอยาก หิวโหยอยู่ตลอดเวลา เพราะความโลภมันเข้าไปสิงอยู่ในหัวใจ มันก็เลยเกิดความหิวโหยอยู่ตลอดเวลา พอเราเห็นแค่นั้นเนี่ยมันก็เกิดความสลดสังเวชขึ้นมากับตัวเอง เราเองก็เป็นประเภทหนึ่งในสัตว์โลก เหมือนเหมือนกันกับเขาทั่วไป เพราะอยู่ในกลุ่มสัตว์โลกเหมือนกัน ก็เลยถูก กิเลสมันทรมาน ทรกรรมทุกรูปแบบ ไม่ได้อยู่ด้วยความสุขสบายอะไร อยู่ด้วยความแร้นแค้น อยู่ด้วยความไม่พออยู่ด้วยความไม่อิ่ม เหมือนกับน้ำในมหาสมุทร ไม่เคยเต็มด้วยน้ำ ไฟ ไม่เคยพอในเชื้อของไฟ ความโลภ เมื่อเข้ามาสิงสถิตอยู่ในใจของสัตว์โลกแล้ว บัดนี้มันก็จะดิ้นรนตามภาษาของมันนั่นแหละบัดนี้เอาจนตาย ก็ไม่มีเวลาพอเรามาเห็นอย่างนี้เนี่ยบัดนี้ มันก็เลยเกิดความสลดสังเวชขึ้นมา พอเกิดความสลดสังเวชขึ้นมาบัดนี้ มันก็กลายเป็นปีติ เราวางจากปิตินั้นก็เป็นความสุข วางจากความสุขก็เป็นความเป็นหนึ่งของจิต เมื่อความเป็นหนึ่งของจิตเกิดขึ้นมาแล้วบัดนี้เราจะมองดูอะไรก็ตามเราจะมองเห็นชัดเจนขึ้น ที่เรียกว่าปฐมฌาน ข้ามปฐมฌานไปเป็น ดุติยฌาน วิตกไม่มี วางวิตกไปได้มีวิจารเลยมองอะไรก็รู้หมด มองต้นไม้ภูเขาเราก็ป่าดงพงทึบ มองอะไรก็ตามเห็นตั้งแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้น มีแต่ทุกข์เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์ดับไป เราเองก็ตกอยู่ในภาวะสัตว์โลกประเภทนั้นเหมือนกัน อย่างทุกวันนี้อาหารการกินมีที่ไหนที่เป็นยา ไม่มี อากาศที่เราหายใจเข้าไปนี่มีที่ไหนที่เป็นอากาศที่บริสุทธิ์ นอกจากอยู่ในป่าในเขาเท่านั้นที่จะพอมีอากาศบริสุทธิ์ได้หายใจบ้าง ถ้าลงไปอยู่ในบ้านในเมืองผู้คนหญิงชายมากๆแล้วไม่มีทางเลย แย่งกันหายใจ แย่งกันเอาลมหายใจต่อไปก็ต้องติดถังออกซิเจนติดหลัง เพราะอากาศไม่มี ที่จะหายใจ มีวิ วิจารปิติสุข เอกตา แต่ในปิติหรือในความสุขในเอกตานั้นมันก็จะละเอียดลงไปอีกในระดับหนึ่งที่ว่า จากดุติยฌานไปมันก็จะละเอียดลงไป ในปฐมฌานมันก็จะหยาบหยาบพอมาเป็น ดุติยฌานนี่ก็ละเอียดลงไปตติมฌาน บัดนี้ไม่มีวิจารมีแต่ปีติ มีแต่ความเอิบอิ่มของใจ เห็นแต่ความเอิบอิ่มของใจ มองไปที่ไหนก็ตามมีแต่ความเอิบอิ่ม เราข้าม ข้ามวิจารไปเป็นปิติเลย อันนี้เรียกว่าตติยฌาน มีแต่ต มีแต่ ติดปิติความสุขความเป็นหนึ่งของจิต ที่เรียกว่าเอกตาจิต เหลือ ปัญจมฌานมันนี่เหลือองค์สอง เหลือแต่เอกตากับอุเบกขา ปิติก็ไม่มีความสุขก็ไม่มี เพราะมันข้ามไปหมดแล้ว ตัวปัญจมฌานก็มีแต่เอกตากับอุเบกขา เป็นปัญจมฌานไปนั่น ฉะนั้นการทำความเพียรมันมีกระบวนการของมัน จากการตั้งเจตนามาเบื้องต้น พอเราตั้งเจตนาไปแล้วเราก็ถอยกลับมาพิจารณา มาพิจารณาร่างกาย กันอีกพิจารณาไปพิจารณามาจนกว่ามันจะอิ่ม จนกว่ามันจะพอปิติก็ต้องเอาจนกว่ามันจะอิ่ม การวิตกก็จนกว่ามันจะอิ่มวิจารก็จนกว่ามันจะอิ่มปิติจนกว่ามันจะอิ่ม ความสุขดูดดื่มอยู่ในความสุข จนกว่ามันจะอิ่ม การทำงานจะต้องทำไปตามกระบวนการของมัน ในการทำงาน เอาแค่นี้ไปทำก่อนแล้วก็พยายาม กำหนดความรู้ไว้อันเดียว ในระหว่างที่เราทำงานอยู่ เราอย่าไปทิ้งความรู้เท่านั้นแหละ อะไรมันจะเกิดก็เป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็พยายามเดินจงกรมให้มากอย่าไปนั่ง แล้วก็พิจารณาไตรลักษณ์ พิจารณาความไม่เที่ยง อันนี้ทำแบบ แบบกรรมฐาน แบบ ไม่ได้ทำแบบไอ้มหายาน นี่ทำแบบเถรวาท ส่วนมากพวกนี้มันจะศึกษาทางเถระไอ้มหายานมา มาก ศึกษาทางมหายานมามาก แต่พอเรามาอยู่กับเถรวาทเราปฏิบัติตามแนวทางของเถรวาท คือพิจารณาสัจธรรมทั้งสี่ ทุกข์ สมุทัยมรรคนิโรธ ให้เห็นมันเป็นทุกข์ ทุกข์ มันเกิดจากการสมมุติ เราไปละสมมุติเราไม่ได้ละทุกข์ ทุกข์นั้นเป็นสิ่งกำหนดรู้ ละตัวสมุทัย คือตัวที่เข้าไปสมมุติเข้าไปตั้ง เราไปละ มรรคคือการทำให้มากเจริญให้ยิ่ง ความดับทุกข์มันเกิดขึ้นมาเอง เหมือนกับเราปลูกผลหมากรากไม้ เรารักษาบำรุงต้นมันอย่างเดียว เดี๋ยวมันก็ออกดอกออกผลให้เราเอง ไปเลิกกันมีแค่นี้นะ พูดมากก็จำไม่ได้